ที่มาของการ ทำสงครามของรัสเซียในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับทำให้สถานการณ์บานปลายและหนักหน่วงมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับโดนัลด์ทรัมป์ได้พูดชัดเจนฮะว่าจริงๆแล้วต้นเหตุใหญ่ ก็ปรากฏว่าเกิดจากโจไบเดน ต้องการที่จะให้ยูเครนเข้าร่วมกับนาโต้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศวันนี้ต้องจับตามองฮะความขัดแย้งของมหาอำนาจกำลังบานปลายนะครับและประเด็นที่จะที่สำคัญก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของไฟรถไฟฟ้าที่กำลังเอาคืนอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์วลาดิเมียร์ปูตินก็ตั้งเงื่อนไขให้ยูเครนนะครับ ตะวันตก ทำก่อนจะมาเจรจาสันติภาพกันอีกทั้งที่มีการส่งสัญญาณกับรัสเซียอาจจะลุยลึกถึงภาค ตะวันตกของฝั่งยูเครน อดีตประธานาธิบดีที่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นรอง ประธานฝ่ายความมั่นคงแห่งชาติของรัสเซียออกมาอธิบายเพิ่ม คำปราศัยของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินต่อเจ้าที่ระดับสูง กระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาโดยชี้ว่าผู้นำเครมลินยืนยันว่าดินแดนใหม่ๆที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง จะยังคงเป็นของรัสเซียตลอดกาลระบอบการปกครองของยูเครนกำลังประสบกับหายนะ เขตพื้นที่กันชนที่รัสเซียสร้างขึ้น ตรงแนวพรมแดนด้านตะวันตกของตนอาจมีการขยายไปถึงบริเวณพรมแดนของยูเครนติดต่อกับโปแลนด์ และหากประชาชนในภาคตะวันตกของยูเครนปรารถนาดินแดนนี้ก็สามารถจะเป็นส่วนหนึ่ง ของรัสเซียได้ ในขณะที่เสียงเรียกร้องให้โจไบเดนนะครับถอนตัวกระหึ่ม หลังเข้าพ่ายแพ้อย่างน่าอับอายในการดีเบตรอบแรก ไบเดนซึ่งเวลานี้อายุ แปดสิบเอ็ด ปีแสดงให้เห็นถึงอายุจริงของเขาออกมาอย่างชัดเจน และถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะถูกพูดคุยถกเถียงกันมากมายแล้วก็ตามที คนจำนวนมากก็ยังรู้สึกประหลาดใจ ด้วยความคาดไม่ถึงอยู่ดีบางคนกระทั่งอยู่ในอาการช็อกด้วยซ้ำในขณะที่ New York Times ก็มีการแจ้ง ทำไมต้องเรียกร้องให้โจไบเดนถอนตัวออกจากจากการชิงตำแหน่งประธานาธิบดี ภายหลังดีเบตรอบแรกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาโจไบเดนกับโดนัลด์ทรัมป์ ว่าที่ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับจากพรรคเดโมแครตและรีพับลิกันตามลำดับในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้โดยปรากฏผลเป็นที่ยอมรับทั่วไปว่าโจไบเดนพ่ายแพ้ เละเทะและที่สำคัญมากคือแสดงให้เห็นถึงความชราร่วงโรยของเขาอย่างเด่นชัดปรากฏว่าคณะ บรรณาธิการของ New York Times สื่อทรงอิทธิพลของฝ่ายเสรีนิยมในสหรัฐอเมริกาได้รีบออกบทความเรียกร้องให้ไบเดนถอนตัวออกจากการแข่งขัน เพื่อเปิดทางให้พรรคเดโมแครตหาคนอื่นที่มีฟอร์มสดกว่ามีโอกาสชนะมากกว่าเข้ามาทำการแข่งขันกับทรัมป์ บทความนี้สะเทือนให้เห็นถึงบรรยากาศแวดวงการเมืองอเมริกันโดยเฉพาะในฝ่ายเสรีนิยมในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่ทรงความสำคัญมากขึ้นจึงขอเก็บ นะข้อความแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ในขณะที่สื่อสหรัฐอเมริกาก็มีการเปิดเผยว่าโจไบเดน เบลอหนักถึงขั้นต้องให้เมียกระซิบ บอกบทเตือนให้ขอบคุณผู้บริจาครายใหญ่ จิลไบเดนสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งถึงขั้นต้องกระซิบข้างหู ประธานาธิบดีโจไบเดนเพื่อบอกชื่อผู้บริจาครายสำคัญและเตือนให้ผู้นำสหรัฐอเมริกากล่าวขอบคุณ ตามการเปิดเผยของสื่อสหรัฐอเมริกา นิตยสารนะครับแห่งหนึ่งในนิวยอร์กอ้างข้อมูลจากผู้เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งซึ่งระบุว่าไบเดนเอาแต่ทอดสายตานิ่งเฉยและพยักหน้าระหว่างให้การต้อนรับบุคคลคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนของครอบครัวไบเดนและยังเป็นผู้บริจาครายใหญ่ให้พรรคเดโมแครตที่ทำเนียบขาวเมื่อไม่นานมานี้ทำให้จิลนะฮะผู้เป็นภรรยาต้องเข้ามาเตือน นะครับในขณะที่ทรัมป์ก็พูดชัดเพราะเหตุไบเดน ต้องการให้ยูเครนเป็นสมาชิกนาโต้จึงกลายเป็นการยั่วยุรัสเซีย ก่อสงครามในยูเครน โดนัลด์ทรัมป์พูดชัดๆความคิดเห็นเกี่ยวกับสงครามยูเครนซึ่งควรจะเป็นข่าวพาดหัวใหญ่ เอาไว้ใน บอดแคสต์นะครับ All All In ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาทว่ากลับถูกละเลยทิ้งขว้างจากสื่อมวลชนรายใหญ่ ประธานาธิบดีโจไบเดนยั่วยุให้รัสเซียโจมตียูเครนด้วยข้อเสนอว่าจะเอายูเครนซึ่งเป็นอดีต สาธารณรัฐหนึ่งในสหภาพโซเวียตเข้าเป็นสมาชิกองค์การนาโต้ อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกกับพอดแคสต์ยอดนิยม นะครับ Paul In เมื่อ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาถือเป็นคำแถลงที่เสมือนระเบิดลูกใหญ่ ทว่ากลับไม่ได้รับการรายงานเผยแพร่ จากสื่อมวลชนด้านข่าวกระแสหลักของสหรัฐอเมริกาเลยนะครับในขณะที่กองทัพอิสราเอลก็ยอมรับแล้วว่าไม่สามารถ ชนะสงครามในฉนวนกาซา ทว่าเนทันยาฮูไม่ฟังแถมไม่มีแผนการที่จะเป็นทางเลือกใหม่ เมื่อไม่ได้มีแผน B ใดๆเนทันยาฮูนะครับ ทำอะไรบ้างเมื่อลดทอนแรง บีบคั้น ต่อตัวเขาทั้งที่มาจากภายในและภายนอกอิสราเอล เห็นได้ชัดว่าเวลานี้เขากำลังพยายามจะซื้อเวลาไปเรื่อยๆ นะครับในขณะที่รัสเซียก็ มีสาวคนหนึ่งสุดช็อกฮะทำพาสปอร์ตหายรู้ตัวอีกทีสามีเป็นชาวอียิปต์ นะครับในขณะที่ชาวประมงศรีลังกาเสียชีวิต นะครับ ดับห้ารายสาหัสอีกสามหลังจากดื่มของเหลวปริศนาจากขวดที่ลอยกลางทะเล ชาวประมงศรีลังกาห้ารายเสียชีวิต และอีกสามรายล้มป่วยอาการสาหัสหลังดื่มของเหลวไม่ทราบชนิดในขวดที่ถูก พบลอยอยู่กลางทะเลเปิด กองทัพเรือศรีลังกาเปิดเผยเมื่อเร็วๆนี้ว่าชาวประมงท้องถิ่นห้าคนดื่มของเหลวปริศนาในขวดที่พบอยู่กลางทะเลห่างจาก เมืองหนึ่งบนชายฝั่ง ทางตอนใต้ราวประมาณสามร้อยยี่สิบไมล์ทะเล ทำให้เกิดอาการป่วย จนกระทั่งเสียชีวิตในขณะที่มาซูด เปเซสเคียนนะครับชนะเลือกตั้งรอบที่สอง ได้เป็นประธานาธิบดีของอิหร่านคนใหม่พร้อมคำมั่นสัญญาเปิดประเทศหนุนเสรีภาพ มาซุส เปเซสเคียนนะครับผู้สมัครสายกลางซึ่งยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากนักคว้าชัยในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีอิหร่านรอบสองตามรายงานของกระทรวงมหาดไทย และเตรียมก้าวเข้าสู่ตำแหน่งผู้นำอิหร่านคนใหม่พร้อมกับคำมั่นสัญญาเปิดประเทศและมอบเสรีภาพที่ชาวอิหร่านใฝ่ฝันนะครับหา อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเหตุการณ์ระทึก ฝนถล่มเขื่อนแตก ในทะเลสาบใหญ่อันดับสองของจีน ชาวบ้าน หกพัน ชีวิตหนีตายอย่างกระทันหัน ทางการจีนสั่งอพยพชาวบ้านกว่า หกพัน คน หลังฝนถล่มนะฮะลงมาอย่างหนักทำให้เขื่อน ในทะเลสาบขนาดใหญ่อันดับสองของประเทศในมณฑลหูหนานเกิดพังทลายและปล่อยมวลน้ำไหลเข้าท่วมชุมชน สำนักข่าวซินหวารายงานว่าส่วนหนึ่งของเขื่อนบริเวณ ขอบทะเลสาบ ตงถิงนะครับในมณฑลหูหนานเกิดแตกเป็นระยะระยะทางกว้างราวประมาณ สองร้อยยี่สิบหก เมตร เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทำให้เจ้าที่ต้องสั่งอพยพชาวบ้านราว หกพัน คนและจนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายงานผู้รับบาดเจ็บ หรือเสียชีวิต แต่อย่างใดนะครับในขณะที่รอดูว่าใครจะเจ็บกว่าใครจีนก็เปิดสอบ อี ยู ทุ่มตลาดบรั่นดีแก้เผ็ดถูกรีดภาษีรถไฟฟ้า รัฐบาลจีนประกาศเดินหน้าสอบสวนกรณีสหภาพยุโรปหรือ อี ยู มีพฤติกรรมทุ่ม ตลาดบรั่นดีนะครับหลังคำสั่งรีดภาษีรถไฟฟ้านำเข้าจากจีนโดยคณะกรรมาธิการยุโรป นะครับซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างจะชัดเจนมากขึ้น ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นว่าตอนนี้เรื่องรถไฟฟ้านะครับจีน กับทางฝั่งสหภาพยุโรปเอาคืนกันอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับโฆษกของจีนก็เอ่ยในงานแถลงข่าวว่าบรัสเซลส์ปักกิ่งมีควรจะมีการเจรจากันต่อไป ก่อนที่ อี ยู จะเรียกเก็บภาษีรถ อี วี ถึง สามสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ กระนั้นก็ตามแนวโน้มที่จีนจะมีมาตรการแก้แค้นยังคงมีอยู่และเห็นจากโฆษกผู้อ้างถึงเรื่องที่จีนตรวจสอบเนื้อหาเนื้อหานะครับของหมูนำเข้าจาก อี ยู กระทรวงพาณิชย์ของจีนจะมีการไต่สวนในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมเพื่อรับฟังความเห็นเกี่ยวกับความคืบหน้าในการสอบสวนผู้ผลิตบรั่นดียุโรปส่งมา ขายที่จีนในราคาต่ำกว่าท้องตลาดนะเรียกว่าจีนก็จะมีการเอาคืนอย่างเต็มรูปแบบเลยทีเดียว อีกประเด็นที่น่าสนใจและเป็นไฮไลท์ก็คงจะเป็นเรื่องของสิ่งที่ทรัมป์ออกมาพูด นะฮะว่าต้นเหตุของสงครามที่เกิดขึ้นในยูเครน นะครับทำให้ยูเครนก็กำลังเละตุ้มเป๊ะ ตอนนี้ ประธานาธิบดี ของรัสเซียวลาดาเมียร์ปูตินฮะก็ยื่นเงื่อนไขนะครับไว้ค่อนข้างจะชัดเจน ว่าจะต้องมีการเจรจากันก่อนและก็ต้องมีการมอบพรมแดนที่ยึดไปแล้วเนี่ยไปเป็นของรัสเซียที่มาของการ ทำสงครามของรัสเซียในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับทำให้สถานการณ์บานปลายและหนักหน่วงมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับโดนัลด์ทรัมป์ได้พูดชัดเจนฮะว่าจริงๆแล้วต้นเหตุใหญ่ ก็ปรากฏว่าเกิดจากโจไบเดน ต้องการที่จะให้ยูเครนเข้าร่วมกับนาโต้ แต่จนถึงปัจจุบัน นะครับโจไบเดนพอสงครามเกิดขึ้นไปแล้วนะครับก็ออกมาปฏิเสธว่าการที่ยูเครนจะเข้าร่วมกับนาโต้ได้ จะต้องมีเงื่อนไขสำคัญฮะ คือว่า จะต้อง อ่าไม่บุก เข้าไปในพื้นที่ของรัสเซีย นอกจากนั้นต้องไปเอาชนะสงคราม กับทางฝั่งรัสเซียให้ได้ก่อนนะ จึงจะยอมให้เข้าร่วมกับองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่สิบของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็นหนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี ยี่สิบแปดกรกฎาคมวันเฉลิมพระชนพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่สิบองค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ